สวัสดีครับ คลิปคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนาฬิกาให้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมได้นาฬิกามาเยอะแยะเลยครับหลายยี่ห้อนะครับกองโตๆนะครับมารีวิวให้ดูกันนะครับเรือนแรกนะครับยี่ห้อ ดี ดับเบิลยู ครับเรือนนี้จะใช่ของแท้ไหมนะครับ เรือนนี้เป็นของปลอมนะครับจะเป็นตัวชุบมานะครับของแท้เนี่ยวัสดุนะครับในการทำตัวเรือนส่วนมากจะเป็นตัวสแตนเลสนะครับ นี่เป็นตัวชุบมานะครับน่าจะเป็นตัวชุบตะกั่วมานะครับสภาพก็ยังสวยนะครับ ก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับดูมากนะครับยิ่งประสบการณ์ก็จะยิ่งเยอะนะครับยิ่งจะสามารถแยกแยะนาฬิกาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เรือนต่อมานะครับก็จะเป็นยี่ห้อคาเซโอครับเรือนนี้วัสดุเขาทำมาจากทองเหลืองนะครับแท้ไหมครับทำมาจากทองเหลือง เป็นของแท้นะครับอ่านาฬิกาคาเซโอเนี่ยจุดสังเกตหลักๆให้ดูที่ฝาหลังนะครับเขาจะปั๊มนะครับ ยี่ห้อและก็รุ่นนาฬิกาคาเซโอว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับและก็ บานพับสายเขาก็จะปั๊มคาเซโอได้ค่อนข้างจะคมชัดแล้วก็ชัดเจนนะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างครับก็จะเป็นยี่ห้อคาเซโอเหมือนกันนะครับเป็นตัวทองเหลือง เหมือนกับเรือนแรกนะครับ อ่าก็ให้เห็นฝาหลังกันชัดๆนะครับว่าเขาปั๊มคาเซโอแล้วก็รหัสนะครับของนาฬิกานะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ นาฬิกาคาเซโอถ้าเป็นเกรดทองเหลืองนะครับเขาจะขายอยู่ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงประมาณ สองพัน บาทนะครับ อ่าก็จะได้วัสดุเป็นทองเหลืองนะครับแต่ถ้าเรานะครับซื้อนาฬิกาที่แพงกว่านั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับได้นาฬิกาที่เป็นตัวสแตนเลสนะครับ อ่า คาซิโอมี อยู่ประมาณนะครับประมาณสามแบบนะแบบที่เป็นเรซินนะครับ แบบที่เป็นตัวทองเหลืองแล้วก็แบบที่เป็น ในส่วนของสแตนเลสนะครับ แล้วก็เป็นไฟเบอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับตระกูล G-Shock Baby G ก็ ก็ว่ากันไปนะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Casio เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าจะใช่ของแท้ไหม บานพับไม่ปั๊มนะครับเห็นไหมบานพับไม่ปั๊มแต่ตัวนี้ก็ไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะของก๊อปบางตัวก็ปั๊ม บานพับสายเช่นเดียวกันนะครับแต่ที่สังเกตหลักๆบนฝาหลังเนี่ยนะครับของปลอมส่วนใหญ่เขาจะไม่ปั๊มนะครับ ไม่ปั๊มรุ่นนะครับตัวนี้ก็ปั๊มแค่ Casio สแตนเลส Steel Black นะครับ นี่ก็ยืนยันได้ชัดเจนนะนาฬิกาเรือนนี้เป็นของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พยายามสังเกตฝาหลังให้ดีนะครับสำหรับนาฬิกา Casio ของปลอมนะครับจะใช้กับ หลายๆรุ่นมากครับเป็น สิบยี่สิบ รุ่นเลยนะครับแต่ใช้ฝาหลังแบบเดียวกันทั้งหมดเลย เรื่องต่อมาครับยี่ห้อดีเซลครับดีเซลเรือนนี้เป็นของปลอมนะครับฝาหลังก็สกิน ปั๊มได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแต่จะเห็นว่าเนื้อโลหะ มีการหลุดล่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวตะกั่วชุบนะครับ นี่ก็เป็นของปลอมนะ ดีเซลนะครับ เนื้อโลหะเขาจะใช้ตัวสแตนเลสนะครับ เป็นตัว ทำตัวเรือนนะครับ ถ้าเป็นเกรดตัวทองเหลืองเป็นก๊อปเกรด A นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะ ไม่เหมือนคาซิโอนะครับ คาซิโอเอาทองเหลืองมาทำนะครับ นั่นเป็นของแท้แต่ดีเซล ไม่มีเกรดทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นเกรดทองเหลืองคือเป็นก๊อป A นะครับ ยังไม่ใช่งานแท้นะครับ อ่า มาดูเรือนต่อไปครับ ตัวนี้ยี่ห้ออิกินะครับ อิกิเรือนนี้จะใช้ของแท้ไหม อ่า ตัวนี้ก็นะครับ มีรายละเอียดของ ยี่ห้อนะครับ ที่ฝาหลังก็ค่อนข้างเด่นชัดนะครับ เรือนนี้เป็นของแท้นะครับนาฬิกาอิกิจะไม่มีของปลอมจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ถ้าคุณซื้อนาฬิกายี่ห้ออิกิมา โอเค คุณได้ของแท้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนวัสดุก็ทั่วไปครับ ราคาไม่แพงนะครับ อ่ะ มาดูเรือนต่อมานะครับ เรือนนี้ยี่ห้อโค้ดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของแท้ไหม เรือนนี้เป็นของปลอมนะครับ วัสดุก็ เป็นตะกั่วชุบเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสายเนี่ยก็เป็นสายเทียมนะครับ ก็จะเสื่อมสภาพค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ ไม่น่าจะสามารถนำมาใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นของแท้สายก็จะเป็นสายหนังนะครับ ตัวเรือนสแตนเลสนะครับ ดูเอาไว้นะครับ จะได้ แยกแยะนาฬิกาของแท้กับของปลอมนะครับ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เรือนต่อมาครับ เรือนต่อมาก็ยี่ห้อ อามานี่ครับ วงเล็กสามวงเนี่ยถ้าเป็นของแท้เนี่ยจะเป็นเข็มเล็กนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนในส่วนของอ่าฝาหลังก็ปั๊มจางๆครับ รายละเอียดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็รมดำมานะครับ สภาพก็ถือว่ายังสวยงามครับ แล้วก็สายเนี่ยนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเป็นสายเดิมนะ เพราะปกตินาฬิกาอามานี่ส่วนใหญ่จะจะปั๊มที่ buckle นะครับ ถึงแม้จะเป็นของปลอมก็จะปั๊มนะครับ ยี่ห้ออามานี่ตรง buckle นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีครับ สายน่าจะเปลี่ยนมา มาดูเรื่องต่อไปครับ ยี่ห้อ American Eagle ครับ เรือนนี้ใช้ของแท้ไหม นาฬิกา American Eagle นะครับ ก็จะไม่มีของปลอมจำหน่ายนะครับ หรือว่ายังไม่มีของเลียนแบบนะครับ นาฬิกาเรือนนี้จึงเป็นของแท้นะครับ อ่านาฬิกา American Eagle ก็กันน้ำได้ดีนะครับ วัสดุก็ทั่วไปนะครับ ราคาไม่แพงครับ เรือนต่อมาครับ ยี่ห้อ Gucci ครับ Gucci จะใช้ของแท้ไหม เรือนนี้เนี่ยนะครับ ใช้สายสอดนาโต้นะครับ buckle ก็จะปั๊มกุชชี่นะครับ เห็นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาลองถอดสายนาโต้ออกมาดูครับว่า ฝาหลังนี้จะเป็นยังไงอ่าก็จะเห็นการปั๊มกุชชี่ได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่เรือนนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับเรือนนี้เป็นตะกั่วชุบมานะครับ สภาพใหม่มันก็เลยยังดูดี และยังดูสวยงามอยู่นะครับ ของแท้ส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากสแตนเลสนะครับ ส่วนเรือนต่อมาก็จะเป็นยี่ห้อเกตนะครับ ตัวนี้สภาพยังสวยนะครับ เนื้อโลหะดูออกไหมครับว่าเนื้อโลหะเป็นอะไร ตัวนี้ใช่ของแท้ไหมตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ตัวนี้เป็นของก๊อปปี้นะครับ วงเล็บทั้งสามวงเนี่ยถ้าเป็นของแท้ก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเข็มหลอกนะครับ จะไม่ใช่เข็มแท้นะครับสำหรับเข็มเล็กฝาหลังก็ดูเนียนตาดีครับ ค่อนข้างจะคมชัดดีนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ของแท้นะครับ วัสดุเป็นตะกั่วครับ สภาพใหม่ก็เลยยังดูดีนะครับ อย่าพยายามหลงนะครับ แยกแยะให้ออกนะ เลื่อนต่อมาครับ ยี่ห้อคาเซโอนะครับมารีวิวอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้เป็นของปลอมนะครับ ฝาหลังก็ stainless steel black นะครับ ไม่ได้บอก อรุ่นบอกรายละเอียดนะฮะอะไรมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ ที่พับสายก็ไม่ได้ปั๊มอะไรครับ อันนี้ก็ ปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลย เจองานแบบนี้แน่นอนครับ เลื่อนต่อมาครับ ยี่ห้อเซมิครับ ยี่ห้อเซมิ ใช่ของแท้หรือเปล่าครับ นาฬิกายี่ห้อเซมิ ยังไม่มีนาฬิกาที่เป็นของเลียนแบบหรือว่าของปลอมนะครับนาฬิกาเซมิถ้าเกิดคุณซื้อนาฬิกายี่ห้อนี้มา คุณได้ของแท้นะครับ เครื่องก็ถือว่าเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ ทนทานนะครับ ทนทานใช้ได้เทียบชั้นกับนาฬิกา แบรนด์ชั้นนำนะที่ขายบนห้างทั่วๆไปได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าราคาเขาถูกนะครับ วัสดุ ก็ต้องเป็น ตัวตะกั่วชุบแน่นอนครับ ราคาแค่นี้ครับ ไม่ต้องคิดเยอะครับสำหรับคนไม่แพ้ก็ใส่กันยาวๆครับสำหรับนาฬิกา ประเภทตัวชุบนะครับ เรือนต่อมาครับ นี่ก็เป็นเรือนสุดท้ายที่ผมจะมารีวิวให้ดูกันวันนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือยี่ห้อ Calvin Klein ครับ หรือว่า ซี เค ดูออกหรือเปล่าครับว่าตัวนี้เป็นของแท้หรือไม่ ของแท้วัสดุเขาต้องทำมาจากสแตนเลสนะครับ อย่างน้อย ต้องทำมาจากสแตนเลส ดูออกไหมครับ แยกแยะกันได้ไหมว่ามันเป็นเนื้อสแตนเลสไหม สำหรับนาฬิกา ซี เค ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ตัวเรือนเขาทำมาจากตัวสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ นะครับ เห็นไหมเครื่อง อันนี้เปิดเครื่องให้ดูเลย นะครับสำหรับวัสดุที่เขานำมาทำเนี่ยอาจจะเป็นตัวไทเทเนียมก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นตัวอลูมิเนียมก็ได้ครับ อ่านี่ก็จะมีหลายแบบหลายวัสดุที่เขานำมาทำตัวเรือนนะครับ คลิปคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ